จุดประสงค์ของศาสนาอิสลามคือ ดำรงไว้ซึ่งความผาสุก และสิ่งที่ยังประโยชน์ให้แก่มนุษย์ทั้งในโลกนี้ดุนยาและโลกหน้าอาคิเราะห์นี่คือจุดประสงค์ ด้วยเหตุนี้มากอซิดชะรียะห์ศาสนาอิสลามเนี่ยอุลามะเขาจึงวิเคราะห์วินิจฉัยวิจัยออกมาว่าอิสลามเนี่ยเราต้องการหมายถึงว่าศาสนาอิสลามเนี่ยป้องกันความสำคัญห้าอย่าง ห้าอย่างนี้เท่านั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งยวด มีอะไรบ้างเขาก็ศึกษาเนี่ยกุรอานเอ่ยหะดีษเองมีห้าอย่างอันแรกก็คือ ชะรีอะห์อิสลามนั้นมีเพื่อรักษาไว้ซึ่งศาสนา ให้คนมีศาสนามีอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ข้อที่หนึ่ง อันที่สอง เพื่อรักษาไว้ซึ่งสติปัญญาของมนุษย์ ให้มนุษย์เป็นมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์เป็นแมว ให้มนุษย์เป็นคนไม่ใช่เป็นสุนัข อันนี้แค่เสรีนิยมสองข้อนี้ก็คือ ชะรีอะห์มีเพื่อรักษาศาสนาแต่เสรีนิยมมีไว้เพื่อ ทำลายศาสนา ต้องไม่มีศาสนา อันที่สองชะรีอะห์มีไว้เพื่ออะไรนะครับรักษาสติปัญญา แต่เสรีนิยมอ้างว่ารักษาสติปัญญาแต่ผลที่ออกมาพ่อแม่เท่ากันไม่ต้องไปสนใจ ลูกจะทรพีก็ได้ ใช่ไหมฮะจะทำซินาก็ทำไปจะรักร่วมเพศก็ทำไปโสเภณีมีไปและทำให้ผู้หญิงกลายเป็นสินค้าถูกกฎหมาย เออแปลกไหมพี่น้อง โสเภณีถูกกฎหมายความหมายก็คือผู้หญิงกลายเป็นสินค้าทางกามารมณ์อย่างถูกกฎหมาย ถ้าไปบอกกับคนสมัยก่อนเขาคิดไม่ได้หรอกมีด้วยเหรอ จ่ายตังค์ให้ผู้หญิง แล้วก็พาไปนอนแล้วก็ทิ้ง อย่างนั้นได้ด้วยเหรอ สมัยก่อนเขาไม่เข้าใจครับและผู้หญิงก็ไม่ยอมรับแต่สมัยนี้กลายเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนยอมรับ เพราะนั้นสติปัญญาก็หายไป แต่อิสลามมาเพื่อรักษาสติปัญญา อันที่สามชะรีอะห์อิสลามเพื่อรักษาไว้ซึ่งนัฟส์ ชีวิต เพราะฉะนั้นคุณจะฆ่าคนไม่ได้ ถ้าฆ่าคุณก็โดนฆ่า คุณจะมาทำแท้งเสรีไม่ได้ คุณจะมาฆ่าตัวตายก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้ฆ่าตัวตายได้ไหม วางแผนกับหมอไปฉันอยากตายฉีดยาฆ่าตัวตายให้ฉันเลยเขาเริ่มทำได้หลายประเทศแล้ว ป่วยไม่สบายเอาเลยฉีดฉีดยาเข้ามาพอฉีดเสร็จก็ตายตายโดยสงบ เคยตายเลยถึงรู้ว่าสงบเนี่ย เรารู้ได้ไงว่าตายไหนสงบไม่สงบ ฮะ คนที่พูดเนี่ยไม่เคยตายสักคน แต่คนที่ตายไม่เคยมาพูดถูกป่ะ อิสลามรักษาไว้ถึงชีวิตนี่คือชะรีอะห์อิสลามกฎหมายอิสลามครับ อันต่อไปกฎหมายอิสลามมีไว้เพื่อรักษาอันนัสลุก็คือเชื้อสาย ทำไงก็ได้ให้เชื้อสายนั้นมีอย่างถูกต้องให้มนุษย์นั้นมีเผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่ ไม่ใช่อิสลามมาเสร็จปุ๊บมนุษย์สูญพันธุ์เลย ผ่านไปร้อยปีมนุษย์หมดหน้าแผ่นดินเลยเพราะศาสนาอิสลามมาบอกว่าเออห้ามแต่งงาน หรือศาสนาอิสลามมาบอกว่าเอาร่วมเพศกันรักร่วมเพศไป ชายกับชายหญิงกับหญิงไปตอนหลังเป็นไงเหลือไหมมนุษย์ หมดเกลี้ยงไหมเกลี้ยงอันนี้อิสลามไม่ทำแบบนั้น อิสลามมาเพื่อรักษาอะไรอีกครับ อัลมาลทรัพย์สมบัติ เงินได้มายังไง ต้องสุจริตถูกต้องไม่จะไปโกงเข้ามาไปขโมยเข้ามาเหมือนกับลัทธิเสรีนิยมตอนเนี้ยคนที่อยู่ในลัทธิเสรีนิยมนะครับส่วนหนึ่งเลยเขามีความคิดว่า เงินทองน่ะโกงได้ก็โกงไปไม่ผิดไม่บาปถ้าไม่โดนจับ ก็เลยมีนักการเมืองที่พวกริเบอรัลทั้งหลายพวกเสรีนิยมทั้งหลายที่ไม่เอาศาสนาทั้งหลาย เพราะไม่มีศาสนาเขาจะกลัวอะไร นรกสวรรค์ฉันก็ไม่เชื่อพระเจ้าฉันก็ไม่เชื่อโลกหน้าก็ไม่มีฉันก็โกงไงแต่อิสลามไม่ได้ครับ ทรัพย์สมบัติถ้าไม่ใช่ของคุณคุณไปเอามาไม่ได้คุณไปโกงเขาไม่ได้คุณไปกินดอกเบี้ยเขาไม่ได้คุณไปขโมยเขาไม่ได้คุณไปหาเงินโดยมิชอบไม่ได้คุณไปประกอบอาชีพที่ไม่สุจริตไม่ได้ คุณไปเป็นเสวโสเภณีเพื่อหาเงินมาก็ไม่ได้ เงินทุกบาททุกสตางค์ต้องได้อย่างถูกต้องและดำรงรักษาอย่างดีงามและใช้ออกไปอย่างสวยงาม นี่คืออิสลาม แต่เสรีนิยมเรื่องตังค์เป็นไง ทุนนิยมครับไม่ต้องพูดถึงเลยจบ เสรีนิยมมาพร้อมกับทุนนิยม ทุนนิยมก็คือเอาความหมายง่ายๆนะทุนนิยมคือยิ่งรวยมีตังก็ยิ่งทำให้รวยมากขึ้นมากขึ้นเงินต่อเงินเงินต่อเงินเงินต่อเงิน คนจนก็ ยิ่งจนลงจนลงจนลงนี่คือความหมายเลยครับง่ายๆเพราะฉะนั้นห้างใหญ่ๆเนี่ยยิ่งเปิดยิ่งขยาย โชห่วยยิ่งเปิดยิ่ง เจ๊งไปเรื่อยๆเห็นไหม นี่คือลัทธิเสรีนิยมที่มาพร้อมกับ ทุนนิยมครับมันของคู่กันเขาเรียกว่าลาซิมานสองอย่างนี้คู่กัน เพราะฉะนั้นถ้าหวังว่าเสรีนิยมจะมาช่วยอะไรนะเสรีนิยมทำลายทั้งห้าอย่างนี้เลย อิสลามมาเพื่อรักษาศาสนาแต่เสรีนิยมมาเพื่อทำลายศาสนา อิสลามมาเพื่อ รักษาสติปัญญาสมองให้คนเป็นคนแต่เสรีนิยมมาเพื่อทำลายสมองของมนุษย์ อิสลามมาเพื่อที่จะรักษาชีวิตแต่เสรีนิยมมาเพื่อที่จะทำลายชีวิตด้วยซ้ำไป เหมือนที่ผมบอกแท้งเสรี อิสลามรักษาเชื้อสายแต่เสรีนิยมไม่รักษาเชื้อสายใดๆไปดูอเมริกาตอนนี้พ่อกับแม่เขาอยู่กันยังไงลูก ลูกก็เรียกพ่อแม่ ไอ้บิล ไอ้จอห์น ไอ้ทอม เรียกกันอย่างเงี้ย ทั้งพ่อทั้งลูกก็พอกัน ใช่ไหม แต่มุสลิมไม่ได้พ่อคือพ่อ ลูกคือลูกพ่อมีสิทธิลูกก็มีสิทธิอิสลามจึงรักษา เชื้อสายแต่ในขณะที่เสรีนิยมทำลายเชื้อสายทั้งหมด และอิสลามมาเพื่อรักษาทรัพย์สมบัติ กระจายความร่ำรวยมั่งคั่งให้คนรวยคนจนคนรวยก็ต้องจ่ายซะกาต คนจนก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากรัฐให้มีอาชีพ อันนี้โดยโดยโดยหลักการพื้นฐานอิสลาม แต่ในขณะที่เสรีนิยมมาพร้อมกับทุนนิยม อันนี้คือสิ่งที่ เราพบเห็นนะครับ